สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาสู่ช่วง Crypto Car นะครับ ที่ มีข่าวสาร ไปนะครับว่า game นั้นได้ปิดตัวลงแล้ว อย่าง เป็นอันที่เรียบร้อยแบบน้ำตาซึมน้ำตาไหลกันไปเลย <laughs> เพราะอะไร นะครับอ้าว ก่อนจะไปฟังมาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผม เอามาฟังกันเลยนะครับ ก็ เขาได้มีประกาศจาก dev นะครับ อันนี้ก็ในวันที่ 15 นะครับที่ผ่านมานะครับ จากทางทีมงานเขาก็บอกว่าเขาจะซื้อรถ คืนในราคา 1 ล้าน 1 ล้าน CC Car 2 นะครับ ไม่ใช่ C Car นะครับ เป็น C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 ar 2 นะครับ ก็ เริ่มวันที่ 16 นะ น่าจะเมื่อวานวันที่ 16 ในวันที่ 16 นะครับ ก็จะซื้อคืนทั้งหมดเลย ใครมีรถ อยู่รถเป็นยังไง รถต้องทรงต้องซ่อมต้องเสียอะไร เขาจะซื้อหมดนะครับ ในราคา 1 ล้าน C Car 1 ล้าน C Car นี้ตกอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า1 ล้าน C Car เนี่ยจะ ตกอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันหลักCrypto Car หลัก บาทนี่แหละ หลักหน่วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ CC Car ไม่รู้ว่านี่ไหม Crypto Car อันนี้ไม่ใช่ ต้องเป็น CC Car 2 นะครับ เป็นเหรียญ CC Car 2 Crypto C Car 2 นะครับ ซึ่งก็คนที่เป็นเจ้าของรถก็รู้สึกเจ็บปวดหัวใจนะครับ ราคารถก็ ซื้อมาเป็นพันเป็นหมื่น แต่กลับมา รับซื้อคืนราคาหลักหน่วย หรือว่าหลักสิบ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ก็เป็นที่แบบ รู้สึกไม่ดีนะCC Car ตอนนี้อยู่เท่านี้นะครับ เปรียบเทียบกับ BUSD BUSD อยู่ที่ 32.17 32.17 คูณ 32.17 เท่ากับ อันนี้ต่อ 1 CC Car นะครับ ราคาอยู่เท่านี้ คูณไปที่ล้าน ล้านเหรียญ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน อยู่ที่คันละ 9 บาทนะครับ 9 บาท 24 สตางค์โอ้ยเจ็บปวดหัวใจ dev แม่งทำกันได้ นะครับ เหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า dev นั้นเทขายเหรียญนะครับ rug pull แล้วก็ dev ก็ออกเหรียญใหม่เป็น CC Car เสกเหรียญขึ้นมาเลยเสกเหรียญเพื่อที่จะ เอาเหรียญนั้นมาซื้อรถคืนนะ เสกเหรียญออกมาเยอะเลยในตามรายงานเนี่ย เขาบอกว่าเสก ออกมาถึง490 ล้านเหรียญ C Car 2 นะครับ โอ้โห ซึ่งออกมาเยอะมาก นะครับ รวม เขาบอกอ๋อขอโทษนะครับ รวมทั้งหมด 500 ล้านเหรียญ C Car 2 นะครับ โดยก็เนี่ยเหมือนก็คือจบเลย เหมือนแบบว่า ไม่ต้องเล่นไม่ต้องอะไรแล้ว เหมือน ผมไม่มั่นใจว่าที่เขาจะซื้อคืนอย่างนี้เหมือนแบบว่าอย่างน้อย ไอ้ dev มันก็บอกว่ายังมีความรับผิดชอบนะ ยังซื้อคืนนะ แต่ซื้อคืนดูซื้อคืนในราคา คันละเนี่ย คันละ9บาท เมื่อกี้เนาะคันละ9บาท โอ้โห ราคาหลักหน่วยเลยคันละ9บาท แต่ตัวเองเทขายเงินไม่รู้ได้ไปกี่สิบกี่ร้อยล้านนะ โอ้สุดยอดเลย แล้วก็เนี่ยพอผมเข้ามาดูใน Market นี่นะครับ Market Plan ของเขานะครับ ไม่มีรถแล้ว ตอนนี้เขาน่าจะซื้อคืนหมดทุก ID แล้วนะครับ น่าจะซื้อคืนหมดก็คือตอนนี้เหมือนก็คือแบบ เหมือน dev กับผู้เล่นเนี่ยไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว เราจบกันเจ้ากัน โอ้โหทำกันอย่างนี้เลยนะ ง่ายๆนะ คนก็มองอีกว่า เอ้ย แล้วทำไมเขาต้องซื้อคืนแทนที่ก็ปล่อยทิ้งไปเลย ยังจะมา โอ้เหยียบซ้ำหัวใจกันอีก ให้ซื้อคืนคันละ8บาท นะ เอ้ย คันละ8คันละ9บาทกว่า คันละ9บาทนี่นะ บางคนก็มองว่าเขาอาจจะใช้เซิร์ฟเวอร์เก่าตัวเนี้ย เหมือนล้างเซิร์ฟเวอร์ เหมือนล้างอะไรไป เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ อาจจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นเกมอื่น แล้วก็ใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี้ย เซิร์ฟเวอร์ของอันเก่าเนี่ยครับเข้ามาทำเป็นระบบอื่นเป็นเกมอื่นนะ โดยที่แบบไม่ต้องลงทุนหรือไม่ต้องเสียเงินอะไรเยอะอาจจะเปิดในเร็วๆนี้นะ ซึ่งโอ้โห คนก็น้ำตาแบบโอ้โหปลื้มปิติหรือเปล่าไม่รู้ หรือน้ำตาไหลว่าสาบแช่งมันนะ บางคนลงทุนโอ้โห เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ นะ แล้ว dev ดูกราฟมาเทขายกันนะ สุดยอดเลย อันนี้คือกราฟของราคา ซีคาทูที่เขาเสกเงินมานะครับ เสกเงินมา เสก supply มาที่ 500 ล้านเหรียญนะครับ มาดูก่อนหน้านั้นก็ทุกคนก็ถ้าใครที่เล่นอยู่ก็คงผมว่าก็คงติดตามข่าวเป็นระยะนะ แต่ถ้าคนใหม่เข้ามาแล้วก็โอเคลองมาศึกษาลองมาฟังดูก่อนนะครับ ข้อมูลไหนผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เหลือตอนนี้ก็เหลือ 0.9 แต่ว่ามันไม่มีรถแล้วมันก็ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะครับ ก็ มีแค่ประวัติที่ย้อนหลังมานะครับ น่าจะเป็นช่วงที่ dev ปล่อยเทขายก็น่าจะ ประมาณหลังตรุษจีนใช่ใช่หลังตรุษจีน ที่เทขายตุ้มมาเลยนะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่าวันที่19ต้องย้อนไปอีกหน่อย น่าจะถึงตรงเนี้ย แล้วก็เทขายเลย นะครับ เนี่ย ตัดราคา จนร่วงยับเลยเนี่ย เหลือ 0.4 ตรงนี้เหมือนมีการปั่นเล่นนะครับศพกระตุกเขาเรียกว่าศพกระตุก ปั่นเล่นไป นะครับ แล้วก็ยังไงก็ร่วง ก็คือเกมนี้ก็คงปิดแล้วครับ ปิดตำนาน <laughs> ซีคาไปแล้ว Crypto Car นะครับ ก็จากกันไม่รู้ด้วยดีหรือไม่ด้วยดีนะยังมา ซ้ำเหยียบย่ำซื้อคืนในราคา 9 บาท โอ้ย นะ ก็ระวังนะครับกับ ถ้าเกิด ก็ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีทีมงานนี้ไปที่ไหนอีก หรือว่าเขาทำเกมอีกก็ขอให้ท่านศึกษาแล้วก็ระวังไว้ให้ดีนะครับ เขาก็จะเป็นวนลูปอยู่อย่างนี้ หรือว่าเกมที่มีรูปแบบคล้ายอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาพวกรูปแบบเกมแบบนี้นะครับ เขาเรียกอะไร ผมไม่มั่นใจว่าเป็น click to earn หรือเปล่านะ เพราะส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าเป็น pay to earn ก็เหมือนจะไม่ใช่ก็เหมือนแค่คลิกคลิกแล้วก็เล่น ถ้า pay มันเราก็ต้องอาจจะใช้ เล่นใช้สองมือเล่นนะ อันนี้ก็คลิกใช้มือขวามือเดียวคลิกเมาส์ก็ลองศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนเข้ามานะครับ ไม่งั้นก็ จะ ตกเป็นเหยื่อของ <laughs> dev ได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ มาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับ Crypto Car นะครับว่าได้ปิดตัวลงแล้ว อย่าง สมบูรณ์หรือว่าฝังกลบ ไปเลย นะครับ ฝังกลบดินไปเลย ไม่มี รื้อฟื้นไม่มีรถไม่มี บัญชีอะไรอีกแล้วนะเนี่ย dev ตามซื้อไล่ตามซื้อแล้วหมดแล้ว โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ยังไงถูกใจฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะ ไปแล้วสวัสดีครับ